สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเที่ยวที่สวนดอกไม้ที่โคราชกันครับ
ครับ อันนี้ดอกอะไรเนี่ยครับ
ดอกทานตะวันครับ
ไม่ใช่อะ ไม่ใช่แล้วครับ อ่ะ
แต่ว่าวันนี้พี่แบงค์มาด้วยแต่พี่แบงค์
ดอกสีอะไรเนี่ยแบท
สีม่วง
ดอกสีม่วงอ่ะเดินไปเดี๋ยวเราจะไปนั่งชิงช้า
แต่ว่าวันนี้พี่แบงค์มาเที่ยวด้วยแต่ว่าพี่แบงค์อยู่บนรถเนี่ย
ครับ
นั่นคือรถพี่แบงค์แต่ว่าเราไม่ได้เอารถมา
โอเคไป
เนี่ย
เดินเลย เดินไป เดินไปเลยดิเดี๋ยวไปนั่งชิงช้า
พี่แบงค์ไม่อยากลง
เดินมาระวังไว้ เกือบแล้วมั้งล่ะ เดินดีๆเดินดีๆเดินมาหาป๋าโอเค
ป่าอยู่นู่น อุ้ย แบบนี้ผีเสื้อเต็มเลย
เดินไปเลยดิเดินไปเลย
มันมาละ มาวัดเอ้ยมาละ หนูระมัดระวังอยู่เพราะก้อนหินมันเยอะ
แล้วพามาดูดอกนี้มั่งเมื่อกี้ดอกสีม่วงอันนี้ดอกสีอะไรชี้ดิ
ชมพู
เนี่ยพาไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเดินไปดูใกล้ๆเดินเข้าไปในนู้นเลยเดินเข้าไปในนู้นเลย
ชมพูกับขาว ชมพูขาวม่วง
อ่ะเดินเข้าไปข้างในเลย
ชมพูขาวม่วง
ดอกไม้สวยมากเลย
อยากไปเล่นชิงช้า
อ่ะไปเดินไปชิงช้าเลย เราจะเดินไปเล่นชิงช้ากัน เดินเร็วๆสิลูก เดินไปสิครับ เร็ว
อุ้ยอุ้ยลมจริง เฮ้ย ดูนั่นสิมี ประเทศอะไรไม่รู้
พี่บอยเข้าไปนั่งกับลูก
แล้วหนูจะถือไว้เพื่ออะไรอ่ะ ตก
ถ่ายรูป อ่านให้หน่อยก็ได้กับลูกแล้วก็วนไป
แกว่งชิงช้าแรงๆ
เฮ้ยนั่นดอกทานตะวันนี่พุจีดอกทานตะวัน
ไหน เดี๋ยวค่อยเดินไปดูดอกทานตะวันมาแกว่งแกว่งก่อนแกว่งแกว่งเปก่อนมาแกว่งเปก่อน ไม่ใช่เปชิงช้า แกว่งแข่งกัน แกว่งแข่งกันเดี๋ยวเราจะไป ดูดอกทานตะวัน
ไป
แข่งกัน
ทานตะวัน
ยัง
เอาไปทานตะวันกัน
แบทแมนจะพาไปดูดอกทานตะวันนะคะ เดินไปเลย อ๋อตรงนู้นก็มีชิงช้าอันหนึ่ง ตามแบทแมนไปดูดอกทานตะวันกันเลย นี่มีทางให้ขึ้นไปถ่ายรูปปะ นี่ไง เดินขึ้นไปเดินเป็นนายแบบ เดินเป็นนายแบบสิ เดินไปถึงสุดแล้วก็เดินกลับมาเท่ๆเป็นนายแบบ หมุนตัว หมุนตัวเร็ว เดินมาเป็นนายแบบเท่ๆดิ
เฮ้ยเราขึ้นไปอยู่บนนี้แล้วก็ดูตรงนู้นดิสวย
โอเค
ขึ้นไปอยู่บนนี้แล้วก็ดูตรงนู้นดิสวยมาก
เดินนายแบบก่อนรอบนึงหมุนตัวเก๊กท่าก่อน ไม่ใช่ละ นายแบบเลยนะ ไปต่อ
เพื่อนดูปลาหลอด เอาปลาหลอดลงไม่ได้
ดูทานตะวันต่อเลย
เชะ ตะวัน
ยืนคู่กับทานตะวันไป
มอง
ให้เพื่อนๆดู
มา
นะมา นี่คือดอกอะไรคะ
ทานตะวัน
ชี้ด้วยดิไปยืนใกล้ๆดอกทานตะวันหน่อยสิ
ทำไมมันไม่มีเมล็ดอ่ะ
มันต้องมีเมล็ดเหรอ
ใช่
ดูนะคะ มันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่มันยังมีไม่กี่ต้น
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีออกมาเลยแค่จุด
ยังมีน้อยอยู่ อันนี้กำลังขึ้น
แต่
ไปไหนต่อคะ
เราทำเราช่องนี้ทำซีรีส์ใหม่แล้วชื่อซีรีส์ว่าเที่ยว
เชื่อซีรีส์
หนีเที่ยวไหม
หนีเที่ยวแบทแมนหนีเที่ยวแบทแมนพาเที่ยวครับ
พาเที่ยว
ไป เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ
อันนี้คือซีรีส์หนีเที่ยว EP 1
พาไปดูดอกสีม่วงอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ซีรีส์หนีเที่ยว EP 1
พาไปดูดอกอันนี้ดอกอะไรอ่ะ
ดอกคุณนายตื่นสาย
ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้ว
มันคือดอกคุณนายตื่น
ไม่ใช่ดอกคุณนายตื่นสายเพื่อนๆเม้นหน่อยนะคะดอกอะไรเอ่ยสวยมากเลย
เฮ้ย
คุณนายตื่นสายจะเป็นอีกแบบนึง
มันมีเท้าหนูเปื้อนโคลน
รถลุงเปิด
เมย์ก็เปื้อนไป
อุ้ย
เฮ้ยรถลุงเปิดถูกว่า
ดูนี่
ดี
I wish you are every strawberry. ติดมากเลยติดมากติดมาก สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมารู้ว่า EP 2เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์
พูดดีๆ
แล้วก็อย่าลืมไปกินหมูกระทะกัน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไปแล้วบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย